สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้วันหยุดครับท่านผู้ชม มาสวนครับพร้อมเคียวนะครับ เมื่อสักครู่ได้ปลูกต้นกล้วยไปละ ปลูกต้นกล้วยไปละนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูสวนอะโวคาโด ผมไม่ได้มาสวนประมาณสัก น่าจะเกือบ 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ประมาณสัก 10 วันได้ เพราะว่าฝนตกครับท่านผู้ชม วันนี้เพิ่งหยุด โอ้โห ต้นไม้ชุ่มฉ่ำครับท่านผู้ชม ชุ่มฉ่ำมาก ไม่ได้รดน้ำต้นไม้มาประมาณ 2 อาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ มาถึงแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ดูกันสิว่าระหว่างหญ้ากับต้นอะโวคาโด อันไหนจะสวยสดงดงามกว่ากัน <laughs> อันไหนจะเขียวกว่ากัน <laughs> หญ้านี่มันเป็นวัชพืชนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ แต่อะโวคาโดผมก็ไม่น้อยหน้าครับท่านผู้ชม อะโวคาโดของผมก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับ หญ้ากับอะโวคาโดโตพอๆกัน <laughs> โอ้ นี่คุณย่ามาปลูกเผือกด้วยนะครับ นี่เผือกของคุณย่า คุณย่ามาปลูกเผือกนะครับ ต้นเผือก ส่วนของผมอะโวคาโดครับ โอ้โห แตกยอดนะครับ แทงใบ สวยงามกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ไปดูต้นต่อๆไปนะครับ แล้วก็ <laughs> น้องหญ้า น้องหญ้า เดี๋ยวค่อยตัดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยตัด นี่เป็นยังไงนะครับ ข้อดีของการทำหลุมขนมครกก็แบบนี้นะครับ เมื่อเวลาฝนตกมา ก็จะมีน้ำคอยหล่อเลี้ยงนะครับ ให้ต้นอะโวคาโดของเราหยั่งรากมาหาน้ำนะครับ สวยงามครับท่านผู้ชม เป็นยังไง เป็นยังไงนะครับ หลุมนี้มีสองต้นนะครับ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ดูท่าน่าจะรอดนะครับท่านผู้ชม คือผมไม่รอละนะครับ เมื่อดูมันไม่ค่อยโตแล้วก็ปลูกซ่อมซะเลย สั่งกล้าพันธุ์มาปลูกซ่อมเลยนะครับ ห้าแถวนี้ผมฝังท่อ PE ลงใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการตัดหญ้านะครับ แต่เหลืออีกห้าแถวครับท่านผู้ชม อีกห้าแถวที่ผมยังไม่ได้นำท่อ PE ลงใต้ดินนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ถ้าวันนี้ โอ้ วันนี้คงทำไม่ได้ เพราะว่าจอบที่นำมามันเป็นจอบสำหรับดายหญ้า ไม่ใช่จอบสำหรับขุดนะครับ โอ้ หญ้าก็ขึ้น อะโวคาโดก็แทงยอดแทงใบได้ดีกันเลยทีเดียวครับ แถวสุดท้ายนี่ปลูกใหม่ครับท่านผู้ชม แถวนี้นะครับปลูกใหม่ ก็มีหลุมขนมครกแบบนี้นะครับ โอ้ช่วยได้ดี นะครับ สวยดีนะครับถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้โอ้โหดูต้นนี้สิครับ ไอ้นี่ <laughs> แบบสูงชะลูดเลยต้นนี้สูงชะลูดเลยนะครับ หญ้าก็เขียวนะครับ นี่คุณย่าก็ เยอะเลยคุณย่านำ ต้นเผือกนะครับ หัวเผือกหัวมันนี่แหละครับมาปลูก โซนนี้ใช่ของคุณย่าหมดเลยนะครับคุณย่านำมาปลูก นี่อะโวคาโดของผม อะโวคาโดของผม สวยสดงดงามดีนะครับ พึงพอใจ โอ้ยสวยสวยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่ยังไม่ได้ นำท่อลงใต้ดินนะครับ จะมีปัญหาเรื่อง ตัดหญ้า เหลือน่าจะเหลือประมาณสัก5แถวนะครับเหลือประมาณครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียวครับ มันฝนตกเข้าสวนไม่ได้นะครับมาทำงานไม่สะดวก ก็เลยยังไม่ได้ นำลง ใต้ดินนะครับห้องนี้นำลงใต้ดินหมดแล้วนะครับ รอดเยอะครับ ตายยัง ต้นนี้ตายหรือเปล่า ดูก่อนดูก่อน ไม่น่าจะตายนะครับแต่ว่า โตช้านิดนึง โอ้ดูต้นนี้สิครับท่านผู้ชมโอ้ยมีคนมา เกี่ยวหญ้าตัดหญ้าไปให้วัวแน่เลย หรือว่าวัวเข้ามาสวน ดูก่อนเฮ้ยรอยเท้าคนอ๋อรอยเท้าคนครับ ดีละที่เขามา ตัดมาเกี่ยวไปให้วัวเขากิน ดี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  โอ้ต้องขอบคุณเขาสิใช่ไหม โอ้ยดูต้นนี้สิครับท่านผู้ชมเห็นไหมถ้าเราไม่มาสวนนะครับ โอ้ย เดี๋ยวผมช่วยน้องเขาก่อนนะครับ ต้องหมั่นเดินมาตรวจมาสำรวจดูนะครับ บางต้นถ้าเราทำ หลักทำที่ค้ำยันไม่ดีก็ มีโอกาสที่จะหักนะครับโอ้โหกระสอบปลิวไป3ใบครับท่านผู้ชม กระสอบปลิวไป3ใบ1 2 3แน่เดี๋ยวก็ต้องซ่อมแซมกันต่อไปนะครับโอ้ยต้องขอบคุณเขาจริงๆนะครับใครไม่รู้มาตัด เอาหญ้าไปให้วัว ต้นนี้สิครับท่านผู้ชมว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่ต้องเสียเรียสนะครับถ้าไม่รอดเดี๋ยวเราก็หามาซ่อมใหม่ นะครับ โอ้ตรงโน้นอีกต้นนึงนะครับ ที่นี่ลมค่อนข้างแรงครับท่านผู้ชม ลมค่อนข้างแรงครับ เดี๋ยวไปช่วยน้องเขาก่อนนะครับ ไปไปไป ทำการเกษตรนะครับท่านผู้ชม อันดับแรกที่จะต้องมีคือใจรักครับ สิ่งแรกที่จะต้องมีคือใจรักนะครับ ใจรักมาอันดับแรกก่อน ถึงจะ สำเร็จ ต้องมีใจรักครับ ถ้าใจไม่รักนี่ ไม่อยากแนะนำ <laughs> ไม่แนะนำไม่ใช่ไม่อยากแนะนำไม่แนะนำครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีใจรักนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทำการเกษตรต้องมีใจรักครับ มีใจเป็นทุน เพราะว่า มันมีค่าใช้จ่าย แล้วก็ผลผลิตกว่าจะได้ก็โอ้โหไม่รู้จะได้ผลผลิตเมื่อไหร่นะครับ แล้วจะได้หรือเปล่าอีก ผลผลิตจะได้เมื่อไหร่ แล้วจะได้ผลผลิตหรือเปล่าอีกนะครับ นี่ผมก็ลงไป หลายตังค์ละ ทั้งระบบโซลาร์เซลล์ระบบน้ำนะครับ ก็ทำกันไปครับทำกันไป นี่ ประมาณนี้ครับสวนอะโวคาโดของอาจารย์หนานต่อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตไป 1 2 3ไปทำ ไปบังแสงให้ต้นอะโวคาโดก่อนนะครับโอเค พามา ติดตามมาอัปเดตสวนอะโวคาโดของอาจารย์หนานต่อยครับ วันนี้พบกันในเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม